นี่ก็เป็นผู้หนึ่งนะครับ คุณป้าฝ้ายมาเค็งนะครับป้าปกตินี่กลุ่มเฮาเนี่ยเอามีมีหลายคนอยู่บ่บ้านเงียง
มี แปดคนเก้าคน
แปดเก้าคนพุ่นนะ
เออ
โอ้เป็นทีมใหญ่เลยเนาะ
ตะกี้ว่า โอ้เก้าหนึ่งสอง สามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบคนคุณตัวละ
โอ้หลายอยู่เด้อสิบคนนี่
เออสิบคน
เออบัดนี้ที่นี่การการเฮ็ดไหมเนี่ยเฮ็ดเฮ็ดเฮาเฮ็ดแล้วเนี่ยเฮาเฮาก็ตำเอาไผเอามันบ่
ตามเอาไผเอามัน
เอาไปขายไผขายมัน
ขายไผขายมันขายขายได้ก็ได้
เออนี่ก็เป็นส่วน เออ เป็นส่วนนี่ เป็นส่วนรายได้เนาะ
ขาย เออ
ของไผของมันนึกว่าเขาไปแต่ว่าในกลุ่มนี่เอาเอาแบบว่า
เอาไผ
ไปเอา เอ่อไปเอาหมอนเอาอย่างมาเอามาเป็นกลุ่ม
เอามาเป็นกลุ่มมีทะเบียนบ้านบัตรประชาชนไปเอา
เออ โอ้เฮาเสียค่าใช้จ่ายหยังวะ
เขียนแล้วเนาะ
เอาจักบาท
สามสิบโอ้ หม่อนธรรมดาก็สามสิบบาท
อืม
หม่อนตัวนี้หม่อนพันใหญ่หกสิบบาทเขาพาเขาไปเอามีกลุ่ม
โอ้หมอนพันใหญ่นี่หกสิบบาทเลย
เออ
อืมอีกเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มของบัตรเงียงหมู่สิบนะครับ คุณสุขใสพินทอง เออปกติแล้วเฮาไม่กลุ่มนี่เฮาเฮาเลี้ยงม่อนนี่มันปกติตามขั้นตอนแล้วมันเลี้ยงยากแห้งปะ
ยากอยู่แหล้ว
บ่
เออ
เริ่มเริ่มต้นจากแต่ไข่นั่นพุ่นละไข่มันเฮาไปเอามาจากไหนเนี่ย
ไข่เออ ไข่ประมาจากศูนย์
ศูนย์อยู่ไสบัดนี้
ศรีสะเกษห้วยข่า
อายุห้วยค่าบ่
เออศรีสะเกษ
อ๋อบัดนี้เฮาเอามาเอามาแบบไหนเฮา
มาเป็นกลุ่ม หัวหน้ากลุ่มนี่ไปเอามาให้แล้วก็ซื้อต่อจากหัวหน้า
อืม อืมหัวหน้ากลุ่มเฮาไผหัวหน้ากลุ่ม
อ่าอยู่บ้านหนองแป้น
โอ้ คนอยู่บ้านหนองแป้นเหมือนตัวนี้
เอออยู่บ้านหนองแป้นนั่นล่ะ
อ๋อ
หัวหน้า
บัดทีนี้มีปัญหาในส่วนของการเรื่อง มอนเรื่องหยังนี่เฮาเฮ็ดจังไดมันมีปัญหาบ่
ก็
พอเพียงบ่
มันก็บ่ค่อยพอเพียงปานใดแหล้วก็ต้องไปซื้อไปหาเพิ่นติ
บ่ โอ้เคยไปเอาทางไหนเนี่ย
พู้นแหล้วอยู่พนมไพรพู้น
โอ้ไปเอาพนมไพรเลยนะ
<laughs> เออ
บัดนี้บัดนี้เฮาไปซื้อเพิ่นแบบไหน
ไปซื้อเป็นสวน ซื้อเป็นเป็นสวนเพิ่นแหล้ว
นะ
รวมกันไปเหมารถกันไป
โอ้เอาเอาไปแบบนั้นเลย
เออ
บัดที่นี่นี่
เพราะว่ามันเลี้ยงหลาย
อืมอืมอืมเอา สวัสดีครับมื้อนี้ตะพลอยู่ที่บ้านเงียงนะครับบ้านเงียงหมู่สิบตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษมื้อนี้จะพาทุกคนไปเบิ่งการอ่าการใช้ชีวิตการสาวหลอกซึ่งเป็นอาชีพเสริมส่วนหนึ่งนะครับมื้อนี้จะพาไปเบิ่งของคุณคุณยายอุ่มนะครับ คุณยายอุ่มยายคำนะครับ เป็นอาของตะพลเองเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับ พอดีเลยช่วงนี้ อาสวัสดีอาสวัสดี เดี๋ยวสิมาถามมาเจ้าเฮ็ดผักหลอกอิหยังจังไดสาวจังไดเดี๋ยวขอขอข้อมูลจังหน่อยเด้อ เดี๋ยวไปขอข้อมูลจากจังหน่อย มาพี่วันนี้มาพี่มาพี่มาพี่ให้ผมออกกล้อง อะไร หากินดักแด้นะครับ อันหากินดักแด้อยู่โอ้ได้ได้มาเลยอันนี้ครับที่ได้มาเลยดักแด้นะนี่อันนี้เป็นเป็นอันอันสาวแต่ว่านอยู่นี่นี่แม่นบ้านนี่
เขาจะสาวให้ผู้สิงบาดนี้มันบ่แล้วนี่
เออเออ
นี่สาวบ่แล้วว่านี่
อ๋อมันเป็นตนานอยู่ เดี๋ยวเรากินจะแจกไหม
อ้าว
อันนี้บอกให้สดนะครับเพราะว่าเป็นดักแด้ที่เขาตู้เย็นเนี่ยนะครับแต่ว่าก็โอเคเลยเดี๋ยวกินเยอะทางแสบเลยนะครับ
มือ มันมือที่ละนี่เทออก โตมือมันโตแต่เว้นก็
นี่ ครับนี่ก็อยู่ที่ประมาณสามขีดนะครับเนี่ยแต่ไม่ขายก็ขายกันยังไงเนี่ยฮะ
อืม อืมอันโตเฮานั่นบ่ได้ขายพ่อเตื้อ
บ่
แต่แม่บุขานี่บ่ว่า
เดี๋ยวว่าการเท่าห้วย มีดื้อไง อยากกินดักแด้บ่ <laughs> ไม่นานก็บ้านเท่านี่เฮ็ดอยู่แต่คน บ้านเท่าเฮ็ดอยู่จากคน
หลายคนแล้ว
บ่ ม่อนเท่าไปเก็บอยู่ใส่ม่อนม่อน เท่าก็ปลูกหลายไปเลย
อยู่ห้องนี่จริง
บ่
อืม ถ้าบ่ได้ไปถือหม้อเลย
โอ้เห็นเห็นบางเทื่อมีคนเขาเขาจะไปไปเหมารถไปซื้อม่อนไหม
อืม
ม่อนม่อน ม่อนม่อน
พนมไพรผู้ดี
โอ้เป็นพนมไพรเลยนะ
อืม
จริงๆเขาหนาจะปลูกไว้เป็นไรเป็นอย่างที่เนาะกันเขาเห็นแต่ว่า ไอ้
แต่เขาปลูก เป็นล็อกเป็นล็อก
ว่าแก่ของเขาออกเห็นอย่างละ
หลงนึงหลงนึงเขาขาย ล็อกละพัน
นะ
ก็มีอืมล็อกละสี่ร้อยห้าร้อยบ่แม่นธรรมดาเด้นี่
โอ้ เป็นธุรกิจหนึ่งที่
อืมถ้าว่าพ่อเฮ็ดอยู่ได้นี่
ได้ได้เงินดีอยู่เลย แมนอยู่ นี่คือม่อนนะครับนี่คือคือม่อนแบบม่อนแบบธรรมดาเฮาได้นี่นะครับแต่นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นปัจจัยของเอาไปเลี้ยงม่อนนะครับ แต่ว่าต้นนี้มันจะสูงได้เป็นธรรมดาในยางฝุ่นนะคุณป่าเราขึ้นเก็บบ่เป็นธรรมดาได้คุณ <laughs> เก็บยางสูงนะครับนี่กลัวสิได้มาเป็นตัวม่อนตัวไหมนะครับต้องใส่ทุ่มเทอย่างอนาถนะครับเพื่อจะได้มาในระดับนี้นะครับ นี่คือใบหม่อนนะครับใบหม่อนที่เอามาเลี้ยงหม่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ต้องมาเกลือหม่อนนะครับ กำลังเกลืออยู่เขาเอิ้นซ้ำไหนบ้านี่
ทำนี่สิชุกที่บัดนี้
ครับซ้ำสามแล้วบ่นี่
มัน ทำที่แล้วนี่
นอน นอนโอ้นอนนอนสี่บ่ตัวนี้
เออมันลุกแล้วนี่
เอออันนี้ม่อนลูกเอิ้น
มันได้สาม ตัวนี้หมอนธรรมดา
เออเออ
หมอนธรรมดาหมอนพันสุกละ
แค่มือนึงกับซ้ำนี่บ่คาบนึงซ้ำซ้ำนี่เองกันวะ
มื้อเช้าก็ให้กินซ้ำนี่มื้อแลงก็โอเว่นก็ให้กินซ้ำนี่แลงก็ให้กินซ้ำนี่
เออ เออเออเออ โดยปกตินี่คือปกแนมบ่เห็นตัวมอนนี่ถือว่าพอดีกันวะ
เออคันมัน คันมันกินคันบ่หนาวมันกินข้าวเดียวมันก็หมดมันหนาวมันกินบ่ให้กิน
เออ โอ้มัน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 หนาวนี่มันมันอันนี้คือกันบ่
เออแล้วที่ละหอมแพ้มันกิน
โอ้ <laughs> มันมันหนาวคือกันตัวนี้ของนี่ไหม
มันหนาวแล้วเนาะ
เออมันหูจักหนาวคือกันนะครับทุกคน ม่อนกับหนาวคือกันนะครับ
ม่อนหนาวนี่ละคันบ่หนาวมันสิทุกข์ละนี้มันได้สี่มื้อละ
เออ อันนี้เป็นเป็นการเลี้ยงเลี้ยงไหมนะครับเลี้ยงม่อนแบบดั้งเดิมนะครับ แบบเก่าๆเขายังเลี้ยงแบบลักษณะนี้เนาะแต่เดี๋ยวนี้เขาก็จะก็มีในส่วนของเทคโนโลยีใหม่นะครับ มีโอ้เลี้ยงแบบทันสมัยแห้งนะครับแต่ในศูนย์ใหญ่เขาเนาะป่าเนาะ
ส่วนใหญ่เขาเขา
ในศูนย์ใหญ่นี่เขาจะเลี้ยงแต่นี่ก็ถือว่าเขาเลี้ยงแบบดั้งเดิมอยู่นะครับ
ตัวเล็กเหรอ
เป็นอย่างเขาคืออย่างอื่นว่าซ้ำนั่นซ้ำนี่มันเป็นอย่างไรมันที่มาที่ไปอย่างไร
ซ้ำนี่ซ้ำนั่นเขาก็มันเป็นซ้ำ
เออมันเป็นซ้ำอันนี้มันเป็นอย่างไร
เออ บัดนี้มันก็ สุกแล้วก็มีซ้ำใหม่อีก
<laughs> คือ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 เขาเขาเอื่นแนวนั้น
นอนหนึ่งนอนสองนอนสามนอนสี่ก็สุก
โอ้มันปกติมันมีจากนอนมานี่
นอนสามสี่เทื่อ
นอนสามมันนอนสี่นี่คือสุก
นอน นอนสี่ก็ถือนอนเฒ่า
เออนี่นะครับชีวิตคน
นึกก็นอนสี่คนนอนสองนอนสามนอนสี่ก็
อืม เออก็
ลุกขึ้นก็ทุก
ก็เอาไปใส่จอแม่นบ่นอนสี่นี่ก็เอาเก็บใส่จอ
ไปใส่จอ ใส่จอ
เออนี่นี่คือวิวิถีของ
เออ
อ่าของมอนนะครับมันมันจะมีห่วงสูงของมันไปลักษณะแบบนั้นนะครับ
เออ มันชุกเหมือนละซ้ำหนึ่งยัง
อืม นี่นะครับทั้งหมด แต่โหหลายยังหลายแห้งในของคุณป้า อ่าคุณป้าฝ่ายนะครับคุณป้าฝ้ายคุณป้าฝ้ายมาเข่งนะครับเบี่ยงมอนซ้ำหนึ่งนี่จักลงป้าทั้งหมดนี่
ยี่สิบที่ละ
บื้ยจะได้จึงคักแต่ยี่สิบมันม่อนสิเบ้าม่อนมาเต้นทางไหนหลาย
ไปเบิ่งม่อนคอยละบ่
บ่บ่ได้เบิ่งอยู่ โอ้อยู่หุ่นนะนะได้เหมิดบ่บ่ได้ไปซื้ออยู่ร้อยเอ็ดร้อยหยังนำเขาตัว
เออ บ่
อ๋อ นี่เขาเลี้ยงม่อนอย่างแท้นะครับ
คันบ่ตายนี่โว้
มันใต้อยู่ป่ะมีปัญหาเรื่องใต้อยู่ป่ะ
ตายที่ละเบ้าเมื่อยหยังล่ะ
อืมนะครับเดือนหนึ่งนะครับจังจังจีได้ออกมาเป็นเออเป็นนักหลอกหลังจากผ่านกระบวนการนี้แล้วนะครับเขาจะมาใส่จอได้ไหมนี่ จะมาใส่จอนะครับ หลังจากกินหมอนกินกินใบหม่อนเรียบร้อยนะครับอ่าเขาเจอมาหม่อนสุกเขาก็จะมาใส่จอเป็นลักษณะนี้เลยนะครับนี่ อันนี้มาใส่จอเลยนะครับเนี่ย หลังจากผ่านกระบวนการนี้นะครับหลังจากเขาเขามาเป็นตัวหมอนแบบนี้แล้วนะครับที่นี่เขาก็จะชักใยนะครับเขาเรียกว่าชักใย เดี๋ยวไปดูก่อนตอนชักใยมันจะได้อยู่ที่ประมาณระดับนี้นะครับ วงจรของมอนนะครับเขาก็จะไปของเขาไปแบบนี้แหละนะครับจนกว่าจะได้เป็นผักหลอก อยู่ที่ผู้เลี้ยงนะครับก็ใส่ความพยายามนะเต๋ออยู่เป็นเวลาอยู่หนึ่งเดือนเลยนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะเอาออกนะครับ เขาก็จะแคะออก นี่ครับเขาก็จะมาแคะออกในลักษณะนี้นะครับแล้วก็เอามาใส่จอใส่จอใส่ด้งใส่ด้ง อ่าก็จะมารวบรวมมาจังสี่นะครับก็จะมารวบรวมไปแล้วก็เอาไปสาวที่นี่นะครับ ก็ไปสู่เขากระบวนการสาว เข้าสู่กระบวนการสาวหลอกเลยนะครับแต่ก่อนที่เอาไปสาวนะครับก็ต้องก็ต้องมาหลอกก่อนเลย
สาว หลอกก่อน
นี่ก็เป็นลักษณะของการหลอกก่อนสีออกหลอกก็สิ่งดำๆนี่ออกเนาะ
ออกก็ที่ หลอกสิ่งดำๆนี่ละออก
อ่าแล้วก็ให้มันเหลือแต่ประมาณประมาณเท่าใดนั้นเอาเอาเอาออกหลายอยู่ปะ
บ่เอาออกว่าหลายเอาออกให้มันเหมือนขาบดำมัน
อืม ออกให้มันขาบด้ามออกเนาะ อันนี้เอาออกแค่อย่างนี้นี่นี่คือยังบอกใส่ทีเดียวเอาออกเป็นดักแด้เลย คือบอกเอาทีเดียวให้มันได้ดักแด้เลย
เขาบอก เขาไก่เสียเอาไม้หน่อยมาเลย
เออ
นี่ไม้เปียกสาวไม้เปียกไอ้
โอ้ตัวนี้เป็นไหมเปียก
อืม
อืมมันเขาเอิ้นว่าไหม
เป็นไม้เปียกเขาเอิ้นไม้เปียก
เออเขาเอิ้นไหมเปียกมานี่ต้นหลังจากเอาออกมานี่แล้วจังสิเป็นไหมน้อยเห็นปะ
อืม
โอ้ นี่นะครับอันอันนี้เป็นผักหลอก เขาเอิ้นผักหลอกเนาะตรงนี้เป็นเป็นยังบ่ทันได้คัดกรองนะครับ
อืม
หลังจากคัดกรองออกมานี่นะครับครั้งแรกปึ๊บ มันจะเอาไดออกมาอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ นี่ไหม อันนี้เขาเอิ้นไหมหยังก่อนอ่ะ
ไม้เปียก
อันนี้ไหมเปียกนะครับนี่ไหมเปียก
ไม้เปลือกเปลือกนอกมัน
อ่าอ่าเป็นเปลือกนอกมันนะครับ
อืม
มานี่ตัวนี้ตัวนี้เป็นเขาเอิ้นไหมหยังมาด้านนี้
ไม้น้อย ไม้
อันนี้เป็นไหมน้อยแล้ว
อืม
อ่าอ่าคือขั้นตอนทั้งสี่นะครับ
อืม
อันนี้เป็นเป็นครั้งแรกนี่ครับครั้งแรกนี่เอามาใส่ก่อนปื๊ด แล้วก็ออกมาตรงนี้ก็เป็นเป็นไหมเปียกนะครับ
อืม
อืมเป็นไหมเปียกพอพอได้ประมาณนึงนะครับอาจะเอาประมาณออกหลายไปไหนจังจังไหนออกมาขนาดนี้ นี่นะครับเอาเอาเปลือกมันออกแล้วก็คาดออกมาตรงนี้นะครับ
อืม
จะได้มันมันจะไม่หลอนๆงามๆแบบนี้ หลังจากนั้นนะครับก็เอามาใส่ไม้เป็นว่า
อืม
เอามาใส่ไม้แล้วก็มันจะได้ไหมตัวนี้ไงครับ ก็จะได้ไหมอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่า ตัวนี้เขาเอิ้นไหมไหมน้อย
อืม
เห็นปะ
อืม
เออเป็นอย่างสั้นนะครับ กว่าจะได้มาแต่ละชิ้นแต่ละอันนี้โอ้บ่ธรรมดานะครับเพราะว่าไหมการเลี้ยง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 หม่อนเลี้ยงไหม
มันก็ใส่เวลาแหละเนาะ
ใส่เวลาอยู่นะครับใส่เวลาอยู่เพื่อจะได้ไหมมาแต่ละ แต่ละก้อนเนาะ
อืม
แต่ละเส้นดูใส่เวลาอย่างด้นนะครับ เป็นขั้นเป็นตอนดังยาวยืดนะครับแต่นี่ถ้าพ้นบ่ได้ทายในส่วนของตอนตอนที่มัน ต้นน้อยๆเนาะต้นน้อยๆนี่มาบ่ทันเนาะ ต้นน้อยๆพันนะมาใส่อะ
เอามาตั้งแต่ หวยค่ะ
โอ้เดี๋ยวเขาเขาต้องไปเอาหวยค่าทั้งหมดทุกคนเลยบ่
อืม มีหัวหน้าแม่เอามาส่ง
อืม โอ้มีหัวหน้ามาส่งให้เป็นกลุ่มตัวเฮ็ดเป็นกลุ่มแม่นบ่
อืม
โอ้เขาเฮ็ดเป็นกลุ่มกันนะครับ เพื่อจะคัดกรองมาเรียบร้อยตั้งแต่ตัวน้อยๆนะครับตั้งแต่ตัวน้อยก็มาเป็นตัวใหญ่แล้วก็มาเป็นผักหลอกแล้วก็มาขั้นกระบวนการสาวอีกทีนะครับใส่เวลาด้นนะครับ ขอบคุณได้หลายๆเด้อครับผมมากเด้อข้อมูลนะครับผม พี่น้อย